เนี่ยนะ
นี่ไงแล้วปลา เห็นไหม เห็นป่ะ อ่า ขึ้นมาหายใจ เขาเรียกปลากระดี ไปที่เอาไปแล้วลงไปได้เลย ไปลอดปากเหยี่ยวปากกาไปนะ จะไปตรงไหนได้เนี่ยก็ต้องลงท่อไปสิ ไม่ลงท่อมันจะรอดไหมล่ะเนี่ย ลงท่อไปเลยเอ้ยไม่ลงท่อไป อ่าลงไปเลยลงมุดไปเออนั่นแหละไปไปไปจะไปรอดนะ